นะครับสวัสดีครับอยู่ช่องหนุ่มน้อยลั่นทุ่งนะครับ
แก้มหัวบ้านเลย
มาไอ้หนุ่มครับ มาตัวนี้มันโหดครับผม แผนกจกปลาควันกระจกครับ
จะได้ทาน้ำเครื่องสูบน้ำผมเรียกว่านี่
ไม่ต้องถามหาเครื่องสูบน้ำนะครับ อวสานกระติก ดูฝั่งนู้นกันครับ พอได้แหละ
หนึ่งของกินบ่
โอ้โหนั่งไปหมดได้วะ ป้าจิโต นั่งไปหมดเลยครับดูหัวเครื่อง
มันหอดมันหอด
มายุขาครับผม เขาว่ามันนั่งหินข้างล่างนะครับ สองคันครับ ไม่มาครับผม สุดจัดนะไม่มาจริงนะครับ ดึงจนแบบไม่รู้ว่าจะดึงยังไงแล้วครับดูสลิง เส้นใหญ่เลย จะพากัน เอาดินเออเอาข้าวออกจากอุ้มครับผม ติดอยู่กลางแทนากูแทนานะ อยู่กลางๆเลยครับ
ไอ้น้อยศูนย์ไหมแวนขึ้นเลย
จะวน ข้าวเยอะครับผม
เอาสั่นมาละ
เยอะมากนะครับข้าว
เอาสั่นบ่
ผู้ใดเขากล้องขอไทยเขากล้องเลยด้วยครับ
เอาสวดเพิ่มบัน
ข้าวเยอะนะครับผมเต็มอุ้มเลย
ฮะ
จะพากันเป่งข้าวออกไปฝั่งนู้นครับ เรียบร้อย
ปั๊มวะ
ไม่ไปครับ
ปั๊มถึงน้ำวะ
ชุดแรง
เจ็บแรงวุ่น
ชุดแรงครับ
มันแลนในข้าวเดียวมันก็
เอาสอบตรง
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยเขา
วินวินลงน้ำต่ำมองมึงวะ เอาสอบตรงมึง
เป็นน้ำปั๊ม ตาตัวนี้มันรวมตัวนี้มันรวมเลย
ไอ้กูหมดแล้วนะ
นี่ไหม
คือเดียว
นี่ไหมตัวนี้มันรวมเลย
แต่มันรวมมันสิปล่อยมาได้ไว้วัน
เอาเอานอนจีมาสัน
ปล่อยมานี่เขาบ้ามันหน่อย
กำลังพิจารณากันอยู่ครับ
เอานอนจีมาสันกันนี่
รถสองคันดึงไม่ขึ้นครับแม่ครัวหนึ่งคันเอาไม่ขึ้นครับ
ยืมตัวนี้แตกมัน
จะต้องพากันปลุกเอาข้าวออกก่อนครับไงไม่ได้ครับผม
บ่บ่
โอ้โหสุดเลยนะ
ไอ้ว่า มันต้องปองไฟเขาออกเกิน
สุดสุดสุดเลยนะ
นะนี่ไหม
แผนกสูบน้ำครับ
ว่า มันตันไหมเอาเขาออกจากมันซัดมันตันมัน
เอาไม่ได้ขึ้นสายพานตัวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวมันไป
<laughs>
พ่อเอาอีกไม่นั่น
เดี๋ยวมันแน่นไหมข้ออีก
ที่มันกินแล้วบ่
ได้เขาบ่ได้บ่
บัว
ผู้นี่ชอบผู้เฮ็ด
เดี๋ยวกำลังจะคุยกันครับว่าจะเปล่งข้าวหรือยังไง
สอบขาดเรื่องคน
เบิ่งมันบาดแลนบาดจุดบาดแลน
ทำมอไซค์ด้วยนะ
เออ
จัดไปครับรู้เรื่อง
มันยังยังให้เขาบ่
รอดูครับ กำลังพิจารณากันอยู่ยังไง
ให้เขาสอบมันก็มีเลยล่ะอยู่ในนั้น
ครับข้าวครับผม
หลายอยู่เลยสอบดีสอบมัน
คนนี้เพียงยอดบกบก
สอบให้ขาด กินน้ำมันหนี
ยังไม่ได้เพียงยอดบกบก
ฮะ
บกบกเพียงยอดบกบก บ่ปากเด้อ
บ่เป็นนาเราดิ
เอาบ่
หน้าเราน่ะ
มันคือว่านาเราสั่น
น้าสอนได้ยัง
หน้าเรานี่เราไม่สอน
นาเรา
น้า
หน้าผู้
เรา
สอนเว้ย
สอนนั่น
เพราะ
บ่
หน้าผู้นั่น
นาเรา
สอนเจ้าเฮ็ด
สอนนำเสาเฮ็ดซื่อ
เออ
สอนต้องสอน
เออ โอ้ยเรียกเอาดิสอบดีดิ
สอนสองสอนแต่ว่าสอนเสานะสอน
เออ มา
สองซ้อนสรุปแล้ว
สอนสอนนะสอนเลยครับสอนเรา
มันมาการ
สองซ้อนนะ
สรุปสอนในเมียอำนาจบัดนี้
น่
ฮะ
นั่นคือประเด็น
สอนอยู่ที่นี่มีอำนาจ
สอนนี่เราไม่ยอมนะ
มันนั่งไปหมดเลยนะครับ
ตัดเลย
ว่าเรา
ปั๊มดิ
เอออย่าเอากูเอา
ดำสูงลื่น
อะไรอย่ามาว่า
เตือนกันเยอะครับผม
อย่าให้ลูกหลานเจ้า
หน้ามันก็แหงนมานะน่าจะพอได้ครับแต่ว่า
เดินมันยากคือ
กลัวเสียหายไม่กล้าดึงครับผม
ตรงมา เศร้าขึ้นยากรู้เศร้าเลย
เอ้ยเบิร์ดไงนึง
หมดอีกยังหมดไปเลยตอนนี้
มันน่าจะดินเข้าที่ใต้แท็กครับมัน ดินเข้าที่ใต้แท็กอะไรทำนองเนี้ย นี่มันจะกลายเป็นอุ้มดินไว้เลย จะเอาคันนี้มาดึงครับผม
เร็ว ทำไปร้อนนะ
เอาจัดไปครับรู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวรอรอ